สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่ผม ETK ในวันนี้เริ่มอยู่ในเกม Minecraft นะครับ วันนี้เนี่ยจะมาตามหาวัวกันนะครับนะ ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดน่าเป็นวัวนะครับนะ หลังจากที่ผมเล่นตามหาแกะตามหาไก่แล้วก็ตามหาหมูไปนะครับวัวเนี่ยเป็นสัตว์ที่เจอบ่อยที่สุดละนะครับนะไป เดี๋ยวนะวัวน่าจะเป็นสัตว์ที่หาง่ายที่สุดแล้วเพราะว่าสามอันนั้นนี่เดินเดินเจอเดินหาสามสิ่งนั้นนี่เจอง่ายมากนะครับนะ โอเค มันเกิดอยู่ไหนนี่ทางนี้แล้วกัน หึ ตัวอะไร มีตัวอะไรกินหญ้าอยู่แถวนี้ เอ๊ะ what คาเงโนชิโนจิสึ <laughs> คาถาแยกเงา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> อยู่ดีหมามันแยกออกมา เอ่อวัวหายไปไหน วัวหายไปไหน อืมเจอแต่หมูฮะ มันมันตีปกติเอาใช่ไหม อ๋ออย่างนี้ มีแต่หมูอ่ะ วัวหาย ทะเลทราย หมู่บ้านเหรอ อีกแล้วเหรอ ที่บอกนะผมจะเจอวัวที่หมู่บ้านน่ะ น้องหมู่บ้านนี้ไม่เลี้ยงสัตว์นี่นะถ้าจำไม่ผิด What เพิ่งพูดไปเจอละนะครับนะ โอเคผมก็คลิปนี้นะครับขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าหนีสิ นี่ตัวนี้ตัวนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบายครับผม